สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตากระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ที่ถนนเยาวราช เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพ คุณชัยธวัฒน์ ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ ลงพื้นที่ช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยคุณชัยธวัฒน์กล่าวว่า ขออวยพรพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีน ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวาระที่สำคัญที่สุดของปี ขอให้ทุกคนรุ่งเรืองไปพร้อมๆกัน ด้านคุณปรเมศวร์ วิทยารักษ์สรรสสเขตพระนครป้อมปราบศัตรูพ่าย สัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร กล่าวถึงแนวทางการพัฒนาพื้นที่เยาวราชว่า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่คนไทยเชื้อสายจีนอยู่มาเป็นระยะเวลานาน มีหลายประเด็นที่ต้องพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นการจราจร การท่องเที่ยวรวมถึงต้องวางแผน แก้ปัญหาทุนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ แย่งอาชีพทำกินของคนไทย ซึ่งต้องมีการจัดระเบียบในอนาคต พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพชั้นใน เป็นพื้นที่ที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกเช่น สตรีทฟู้ดถนนเยาวราช รวมทั้งยังมีชุมชนที่มีอัตลักษณ์ในประวัติศาสตร์อยู่ ซึ่งต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จากนั้นคุณพิธาได้อวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนว่า ขอให้มั่งมีสีสุข เฮงเฮงเฮงเรื่อยๆไป ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบเก้า ของความสัมพันธ์ไทยจีน และปีหน้าจะครบครึ่งศตวรรษ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปรารถนา และเป็นปีแห่งความหวังของทุกคน ทั้งนี้คุณพิธายังทิ้งท้ายด้วยว่า การมาวันนี้ไม่ได้ต้องการมาเช็คเรตติ้งทางการเมืองใดๆ เพราะเมื่อปีที่แล้วก็มา เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ